คนลาวหลายๆ คนที่ไปทำงานอยู่ฝั่งไทย เพิ่นเรียกว่าต่างด้าว คนไทยเพิ่นไปทำงานที่เกาหลีใต้ เพิ่นเรียกว่าผีน้อย มาสมเทียบเบิ่งการเรียกชื่อของแรงงานสองประเทศที่ไปทำงานอยู่ต่างแดน แรงงานประเทศใดถูกด้อยค่ามากกว่ากัน ไปติดตามชมในคลิปนี้คลิปเดียวเลย
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตกะสิมาพูดประเด็นเรื่องเกี่ยวกับต่างด้าวกับต่างชาติ แล้วกะสมจิตสิมาเปรียบเทียบแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่เกาหลีใต้ ที่เขาเอิ้นว่าผีน้อย และตัวใดที่ว่าฟังแล้วมันเหมือนจะด้อยค่ามากกว่ากันเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ไปติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่เข้ามาชมยังบ่ทันกดติดตาม ก็ฝากกดติดตามให้บ่าวสมจิตแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้เป็นหยังบ่าวสมจิตจึงมาเว้า เพราะว่าปัจจุบันนี้มีกระแสดราม่าเกี่ยวกับหนุ่มลาวที่เว้าพาดพิงเนาะ เว้าให้พี่น้องชาวไทย เพิ่นก็เล่าประวัติกาละครั้งหนึ่งที่เพิ่นเคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทย และมีนายจ้างจากฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าคนต่างด้าว ก็เฮ็ดให้เพิ่นบ่พอใจ เหมือนการด้อยค่าคำว่าต่างด้าว น่าจะคิดเคียดแค้นกับนายจ้างที่เพิ่นเอิ้น แต่ว่ามาศึกษาลึกๆ แล้ว คำว่าต่างด้าวแม่นภาษาราชการทางฝั่งไทยที่เพิ่นเอิ้นกับคนที่ไปอาศัยอยู่ประเทศไทย บ่ว่าจะเป็นไปทำงานถูกกฎหมาย หรือว่าผิดกฎหมาย หรือว่าไปท่องเที่ยว หรือไปอาศัยอยู่แบบชั่วคราว เพิ่นกะเอิ้นว่าต่างด้าว แต่คำศัพท์บางคนส่วนหลายเนาะพี่น้อง ที่สมจิตเคยเห็น สมจิตเคยได้ยินตอนไปทำงานอยู่ฝั่งไทย ค่อนข้างจะเอาคำศัพท์คำว่าต่างด้าวเอามานำใช้นำคนลาว คนกัมพูชา คนเมียนมา หรือว่าคนเวียดนาม สำหรับคนฝรั่ง หรือว่าคนยุโรป ส่วนหลายเพิ่นจะเอิ้นต่างชาติ นี่แหละหลายคนที่บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคนลาวคือคนเวียดนาม หรือว่าคนเมียนมา หรือว่าคนกัมพูชาจึงเอิ้นว่าต่างด้าว หลายคนก็เกิดข้อสงสัย หลายคนที่ยังบ่ฮู้ลึกและบ่ได้ศึกษาเกี่ยวกับคำว่าต่างด้าวทางภาษาราชการฝั่งไทยก็คิดน้อยใจไปตามๆ กันนะพี่น้อง ถ้าคนใดที่เข้าใจแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าคำศัพท์เพิ่น คำว่าต่างด้าวเป็นชื่อเรียกของภาษาเพิ่น วันนี้สมจิตสิมาศึกษาหรือว่ามาอ่านเบิ่งนิยาม คำว่าต่างด้าวหมายถึงบุคคลธรรมดา ที่ไม่มีสัญชาติไทย นั่น ถ้าพูดแบบนี้มันก็กวมรวมเบิด ว่าจะเป็นลาว เวียดนาม กัมพูชา หรือว่าเมียนมา หรือแม้แต่อันฝรั่ง หรือว่าอังกฤษ อเมริกา หรือว่าประเทศอื่นๆ ต้องเป็นต่างด้าว สอง คนต่างด้าวเข้าเมืองถูกกฎหมาย หมายถึงคนต่างด้าวซึ่งมีเอกสารที่รัฐบาลประเทศต้นทางรับรองนะ หมายถึงว่าคนที่เข้าไปทำงานอยู่ไทย มี MOU มีเอกสารคักแน่ นั่นว่าเป็นคนที่เข้าไปทำงานที่ถูกกฎหมาย ได้แก่หนังสือเดินทาง เอกสารใช้แทนหนังสือเดินทาง หนังสือเดินทางชั่วคราว หรือเอกสารรับรองทุกคน นั่นก็แม่นคนต่างด้าวที่เข้าเมืองที่ถูกกฎหมาย ส่วนหลายคนลาวที่บ่เข้าใจภาษาหรือว่าศัพท์ภาษาไทย คำว่าต่างด้าวกับมนุษย์ต่างด้าว ตัวนี้แหละพี่น้อง มันเฮ็ดให้หลายๆคนก็งงกับคำพูดตัวนี้ คำศัพท์ตัวนี้ และเฮ็ดให้เข้าใจผิดว่าพี่น้องชาวไทยเพิ่นเอิ้นแรงงานลาว หรือว่าแรงงานต่างชาติว่าต่างด้าว เปรียบเทียบว่าเพิ่นเอิ้นว่าเป็นมนุษย์ต่างด้าว เป็นคนมาจากโลกอื่น ที่แท้คำว่าต่างด้าวก็คือชื่อเรียกทางราชการเพิ่นซื่อๆ หลังจากที่เกิดกระแสดราม่าก็มีหลายคนเนาะ พี่น้องชาวไทยเพิ่นก็มาอธิบายให้คนลาวหลายๆคนที่ยังบ่เข้าใจว่าต่างด้าวบ่แม่นว่าการดูถูกแรงงานต่างด้าว เป็นคำศัพท์เอิ้นทางราชการทางฝั่งไทย เพิ่นก็มียกตัวอย่างมาให้สมจิตเบิ่งอีกว่า คำว่าผีน้อยเด้ บ่ด้อยค่าบ่ คนไทยหลายๆคน บ่ว่าจะเขตภาคกลางหรือเขตภาคอีสานและภาคเหนือ ก็หลั่งไหลไปทำงานอยู่เกาหลีใต้ เพิ่นเรียกว่าคนไทยพวกนี้ว่าพวกผีน้อย ถ้าเฮาไปถือคำตัวนี้ก็คิดว่าแฮ่งด้อยค่ากว่าคำว่าต่างด้าวเนาะพี่น้อง สมจิตก็สิพาท่านผู้ชมมาอ่านเบิ่งนิยามความหมายคำว่าผีน้อยเนาะ คำว่าผีน้อยเป็นใคร ผีน้อยเป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกแรงงานผิดกฎหมาย โดยเฉพาะประเทศที่มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แต่เมื่อหมดระยะเวลาอยู่แบบถูกกฎหมาย เช่น สามารถถือวีซ่าท่องเที่ยวอยู่ในเกาหลีใต้ได้ 60 วัน คนเหล่านี้จะอยู่เกินกำหนดวีซ่า หรือที่เรียกกันว่าโอเวอร์วี เพื่อทำงานส่งเงินกลับบ้านที่ประเทศไทย มีนายหน้าพาไป หรือซื้อทัวร์แล้วหนีออกมา และบัดนี้บ่าวสมจิตสิพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งคอมเมนต์พี่น้องชาวไทยที่เพิ่นได้เขียนไว้หลายข้อความหลายคำคิดเห็น ที่คนไทยส่วนหลายมักเรียกคนลาว คนเมียนมา คนกัมพูชา หรือว่าคนเวียดนามเป็นต่างด้าว เป็นหยังคือบ่เรียกคนฝรั่งหรือคนมาแต่ยุโรปอเมริกาว่าต่างด้าวนำ คือเรียกว่าต่างชาติ ทั้งๆที่ศัพท์ทางราชการเพิ่นก็เอิ้นว่าต่างด้าว เฮาไปเบิ่งมุมมองนำกันนะพี่น้อง คนไทยทำไมเรียกพม่า กัมพูชา ลาว ที่มาทำงานอยู่ประเทศไทยว่าต่างด้าว แต่ฝรั่งที่เข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยเรียกเขาว่าต่างชาติ ไม่เข้าใจ งง เอาอะไรเป็นตัวเกณฑ์ในการเรียก นี่พี่น้อง คนไทยเพิ่นก็งงกับคำศัพท์ตัวนี้ ว่าทางราชการเพิ่นได้เขียนระบุเอาไว้ แต่ว่าตัวบุคคลเอาไปนำใช้มันแตกต่างกัน อีกท่านที่สองเพิ่นได้เว้าว่า ต่างด้าวเรียกตามหลักการ เรียกทุกชาติ แต่คนมักนำเรียกประเทศเพื่อนบ้านเป็นส่วนใหญ่ ต่างชาติเหมือนว่าภาษาพูดของคนเราเวลาเรียกฝรั่งมากกว่า เมื่อก่อนก็เรียกฝรั่ง เดี๋ยวนี้เขามาหลายเชื้อชาติ คนดำ คนขาว คนแขกอื่นๆ เรียกรวมกันว่าต่างชาติ อีกท่านนี้เขียนเอาไว้ว่า ต่างด้าวแปลว่าน่าจะเป็นความหมายอันเดียวกันกับต่างชาติ แต่ต่างด้าวเหมือนว่าจะเหยียดนิดๆหน่อย คนต่อมาเขียนเอาไว้ว่า ไม่น่าจะใช่การเหยียดอะไร เพราะเว็บทางราชการก็ใช้คำว่าต่างด้าวกับคนต่างชาติในหัวข้อเอกสารต่างๆ และอีกท่านสุดท้ายที่เพิ่นเขียนเอาไว้ถือว่ายาว ก็มีเหตุมีผลหลายอย่างได้ศึกษาแล้ว จริงๆแล้วคนต่างด้าวหมายถึงบุคคลธรรมดาซึ่งไม่มีสัญชาติไทย นั่นก็คือรวมไปถึงพวกฝรั่งด้วย ซึ่งจะมีการแบ่งประเภท โดยส่วนใหญ่ฝรั่งจะอยู่ในประเทศทั่วไป ประเทศทั่วไปหมายถึงคนต่างด้าวที่เป็นแรงงานที่มีทักษะ และทำงานอยู่ในตำแหน่งค่อนข้างจะสูง หรืออาจถูกส่งจากบริษัทตัวแม่ในต่างประเทศที่เขามาลงทุนในประเทศไทย หรือเขามาทำงานชั่วคราวในงานที่ต้องใช้ทักษะและเทคโนโลยีขั้นสูง เป็นความต้องการผู้ที่มีความสามารถเฉพาะด้าน ความสามารถทางด้านการสื่อสารภาษา ที่ยังหาคนงานไทยที่มีความสามารถ หรือมีความชำนาญเข้ามาร่วมงานไม่ได้ หรือเป็นการเข้ามาทำงานในกิจการที่ตนลงทุน หรือกิจการคู่สมรส หรือกิจการที่ร่วมลงทุนเป็นต้น ส่วนใหญ่ ทำงานในกิจการดังนี้ 1. กิจการการลงทุนแต่ 2 ล้านขึ้นไป 2. กิจการการลงทุนมากกว่า 30 ล้านขึ้นไป 3. มูลนิธิ สมาคม องค์กร เอกชนต่างๆ แต่กลุ่มพม่า ลาว กัมพูชาเหล่านี้จะมีการหลบหนีเข้าเมืองเพื่อหางานทำ กลุ่มนี้จึงถูกจัดอยู่ในกลุ่มพิสูจน์สัญชาติ ถือว่าท่านนี้เพิ่นก็ได้พูดเอาซะยาวเหยียดพี่น้อง ถือว่าหลายคนที่ยังบ่เข้าใจก็ได้ดูได้ฟังคอมเมนต์ที่สมจิตอ่านไปนี่ก็น่าจะเข้าใจได้หลายขึ้นหรือว่ามากขึ้น ขนาดคนไทยสมจิตเข้าไปส่องเบิ่งคอมเมนต์ที่เพิ่นเขียนเอาไว้ ก็ถือว่าบางคนก็ยังบ่เข้าใจรายละเอียดเกี่ยวกับคำว่าต่างชาติกับต่างด้าว เพิ่นก็งงการเรียกชื่อของคนต่างชาติคือกันเนาะพี่น้อง ถือบางคนส่วนใหญ่ก็เข้าใจหลาย ก็ถือว่าสุดท้ายบ่าวสมจิตก็สิให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งคลิปมีอ้ายคนหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นเป็นผีน้อย คันสิว่าเคยไปทำงานอยู่เกาหลีใต้ เพิ่นเล่าประสบการณ์การไปทำงานอยู่เกาหลีใต้เนาะพี่น้อง ชื่อช่องเพิ่นว่าลัดพาเที่ยว Channel เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ FC ที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวสมจิตก็สามารถเข้าไปติดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้อง ก็ขออนุญาตคลิปเพิ่นเด้อ อันเจ้าของคลิปเพิ่นก็ได้ ที่อันเอามานำเสนอในวันนี้ จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง แล้วจั่งค่อยมาจบคลิปไปพร้อมๆ กันพี่น้อง
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนะครับ เล่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของแรงงานนะครับ วันนี้เอาใจแรงงานเลยนะครับ เอาใจแรงงานในเกาหลีใต้เลยว่า แรงงานผีน้อยที่เข้ามาอยู่ได้เป็น 10-20 ปี เขาใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงนะครับ เขาใช้ชีวิตกันยังไงถึงอยู่ได้นาน ถึงรอดพ้นจากการที่จะถูกจับนะครับ ถูก ตม. เชิญกลับบ้านนะครับ พี่น้อง เรามาฟังกันนะครับว่าใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ ก็เริ่มแรกตั้งแต่เราลงเครื่องมาแล้วนะครับ พี่น้อง เราลงเครื่องมาแล้ว ผมก็เคยบอกพี่น้องอยู่นะครับว่าถ้าผ่านมาได้นะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องศึกษามานิดนึงนะครับ อยากจะให้มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ก็จะเป็นการดีนะครับ หรือไม่กรณีที่ท่านมากับเอเย่นต์นะครับ ก็ดีนะครับ เอเย่นต์ก็จะหางานหาอะไรให้นะครับ แล้วก็การที่ลงจากเครื่องมา พี่น้องถ้ายังไม่ผ่าน ตม. นะครับ ถ้ายังไม่ผ่าน ตม. อย่าเพิ่งให้คนไปรับที่สนามบินนะครับ พี่น้อง อย่าเพิ่งให้คนไปรับที่สนามบิน ให้เราผ่านเข้ามาได้ก่อนนะครับ รับกระเป๋าเสร็จปั๊บน่ะ โทรหาญาติพี่น้องหรือว่าให้คนไปรับได้นะครับ แท็กซี่ที่เราศึกษามาก่อนว่า คนไทยเยอะแยะนะครับพี่น้องแท็กซี่ที่เป็นคนไทยมีเยอะมากนะครับ เราจุดหมายปลายทางที่ไหนเราให้เราศึกษามาก่อนอย่างในเฟซในอะไรที่ ลงไปก็มีเยอะแยะนะครับพี่น้องให้พี่น้องเข้าไปดูได้นะครับแต่ก็ระวัง ต้องดูให้ดีนะครับระวังเรื่องพวกโดนหลอกโดนอะไรด้วยนะครับพี่น้องเพราะบางทีมิจฉาชีพก็เยอะ นะครับที่บอกก็คือผมไม่อยากให้ขึ้นแท็กซี่ที่เขาเรียกว่าเป็นแท็กซี่ลิมูซีนอะไรแท็กซี่ VIP นะครับเพราะว่าบางทีถ้าท่านขึ้นไปค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับพี่น้องถ้าปกติอาจจะระยะทางแค่นี้ขึ้นแท็กซี่ธรรมดาคุณขึ้นแค่ คิดเป็นเงินวอนนะครับเป็นเงินวอนอย่างสมมุติว่า 100,000 วอนนะครับแต่ถ้าคุณขึ้นแท็กซี่ที่เป็นลิมูซีนหรือว่า VIP เนี่ยคุณจะได้เสียประมาณ 6-7 แสนวอนอย่างเงี้ยนะครับมันต่างกันเยอะแยะนะครับพี่น้องนะครับก็ยังไงตรงนี้ก็ผมบอกได้เลยว่าศึกษามาให้ดีนะครับ กรณีเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว ก็ผ่านมาแล้วก็ถ้าไม่มาเองก็โทรให้แท็กซี่ไปรับญาติพี่น้องไปรับใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าคุณยังไม่ผ่านคุณให้เขาไปรับเสียค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้องนะครับเราเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เราเสียค่าใช้จ่ายมีญาติพี่น้องไปรอรับที่เขาไม่ได้คิดอะไรเลยก็ดีนะครับแต่ถ้ามีญาติพี่น้องที่จะเขาทำงานด้วยไหนจะต้องเสียค่ารถค่าลาเองอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากหน่อยนึงนะครับพี่น้องให้คิดให้ดีก่อนนะครับ ให้ผ่านไปก่อนค่อยโทรนะครับพี่น้องค่อยโทรเรียกรถนะครับ มาใช้ชีวิตในเกาหลีเนี่ยบางคนว่าเอ๊ะเป็นผีน้อยจะ น่ากลัวจะยุ่งยากมาใหม่ๆ จริงๆนะครับพี่น้องจริงๆมาใหม่ๆเนี่ย ช่วงที่เอาของผมเลยนะครับผมเข้ามาใหม่ผมก็มาพักอยู่กับญาติประมาณคืนนึงนะครับแล้วก็เขาก็หางานให้นะครับพี่น้องนะครับพอหางานให้เสร็จ พอได้งานนะครับพี่น้อง ช่วงที่จังหวะที่ผมมาช่วงนั้นนะครับเป็นจังหวะที่งานนี่หายากมากนะครับพี่น้องเราได้งานอะไรเราเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะครับ เราคิดว่าพอเงินเดือนออกมาเนี่ยจะได้เยอะนะครับแต่ที่ไหนได้เงินเดือนออกมาเนี่ยทำงานหยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับพี่น้องทำงาน 7 โมงเช้าแล้วก็ไปมีพักเบรกนะครับไปมีพักเบรกแค่ประมาณ10 นาทีนะครับช่วงประมาณ 10 โมงแล้วก็พักเที่ยงชั่วโมงนึงแค่นั้นนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ยาวนะครับเรื่องอาหารการกินก็คือหนึ่งเราไม่ได้ซื้อเองนะครับ มีทาง โรงงานเขาเป็นคนจัดให้หมดนะครับที่พักนะครับพี่น้องรู้ไหม คนประมาณ20คนนะครับสมัยที่ผมมาทำคนประมาณ20คนห้องหนึ่งนอนประมาณนอน4คนหรือ5คนนะครับพี่น้อง ตู้คอนเทนเนอร์เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับแอร์ก็ไม่มีนะครับพี่น้องช่วงที่ผมมาก็คือเดือนพฤษภาอากาศกำลังเริ่มร้อนนะครับอากาศกำลังเริ่มร้อน ช่วง จังหวะนั้นคนเข้ามาได้เยอะมากพี่น้องรู้ไหมครับทำงานนะครับทำงานก็ ก็คือใครที่ไม่ไหวจริงๆนะครับใครที่ทำงานไม่ไหวไม่เข้าตาเขาก็จะเปลี่ยนออกเปลี่ยนออกเอาคนใหม่มานะครับพี่น้องบางคนทำงานไปเป็นลมก็มีเพราะมันได้ยืนทั้งวันนะครับได้ทำงานทั้งวันนะครับปกติก็จะทำงาน 7 โมงเช้าเลิกประมาณ 6 โมงใช่ไหมครับแต่นี่ไม่ใช่ครับพี่น้องเขาให้ทำยาวบางทีเราก็นึกว่าเป็นโอได้เยอะนะครับมันไม่ใช่เลยนะครับพี่น้องนะครับตอนที่ผมเข้ามาอยู่นะครับแล้วก็ คุณจะจบอะไรมาก็แล้วแต่น้องที่เคยจบปริญญาตรีมาพอเขาออกนะครับพอทำงานได้ไม่กี่วันเขาออกอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จำเป็นต้องออกมีร้องห่มร้องไห้กันเพราะว่าไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนพี่น้องนะครับไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนจริงๆนะครับแต่ก่อนนะครับ แต่การที่ อย่างผมเนี่ยผมเปลี่ยนงานก็ประมาณ 3-4 รอบโดนโกงค่าแรงก็มีนะครับพี่น้องโดนโกงค่าแรงก็มีนะครับ แต่ถ้าใครเจอเถ้าแก่ดีก็ดีไปนะครับแต่ก่อนเถ้าแก่เนี่ย ยอมรับว่า เรื่องโกงค่าแรงนี้เป็นเรื่องปกติมากเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับบางคน 3-4 เดือนนะครับคู่ผัวเมียก็มีโดนโกงค่าแรงแต่ก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับไม่รู้จะไปไหนเพราะถ้าไปปั๊บนี่ ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นค่าหางานนะครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยต้องให้คนหางานก็คือแท็กซี่คนไทยนี่แหละครับเอเย่นอย่างเงี้ยหางานให้นะครับไม่ใช่ว่า คุณจะไปได้เองโดยที่ ไปถามงานโน่นนี่นั่นมันไม่ได้นะครับไหนจะเรื่องภาษาอีกนะครับพี่น้องจะไปเดินซีซัวก็ไม่ได้แค่เห็นรถ เขาเรียกว่ารถที่ติดไซเรนข้างบนนะฮะจะเป็นรถตรวจโรงงานตรวจกล้องหรือว่าตรวจความปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่ยังวิ่งหลบเลยครับแต่ก่อนมาใหม่ๆพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับวิ่งหลบเลยนะครับแต่พออยู่ไปอยู่มานะครับอยู่ไปอยู่มาก็มันก็เริ่มจะปรับตัวได้นะครับพี่น้องเราก็รู้จักช่องทางมากขึ้นถึงแม้ว่าแต่ก่อนเนี่ยตม.ลงเยอะมากนะครับตม.ก็ลงเยอะมากคนก็เข้าได้เยอะมากจับก็ประจำนะครับจับก็ประจำเลยนะครับ แล้วพี่น้องอย่างคิดว่าถ้ามาแล้วเนี่ย กลัวว่าความเป็นอยู่ กลัวว่าจะไปกินยังไงนอนยังไงอะไรแบบไหนนี่นะครับ ถ้าจะเป็นแต่ก่อนเราก็จะ คิดว่ามันลำบากนะครับคิดว่ามันลำบากจริงแต่ทุกวันนี้กับแต่ก่อนเนี่ยมันต่างกันลิบลับเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าพอเรารู้จักช่องทางใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเราไปไหนไม่ได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าไปไหนไม่ได้เลยอย่างผมเนี่ยก็ คือ ทำ YouTube นะครับทำ YouTube ด้วยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรืออะไร ผมก็ไปเรื่อยของผมนะครับเพราะว่า แต่เราก็มีสถานที่ที่เราสมควรจะหลีกเลี่ยงก็มีนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปท้าทายเขาในทุกที่นะครับพี่น้องอย่างเรื่องอาหารการกินนะครับเรื่องอาหารการกินพี่น้องก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับทุกวันนี้สะดวกสบายนะครับร้านไทยรถไทยนะครับรถไทยก็คือถึงเวลา อาทิตย์หนึ่งเขาจะไป อย่างสมมุติคนตรงไหนที่คนเยอะเขาก็จะไปตรงนั้นแล้วก็ วันนัดเวลานัดเขาก็จะมีวันเวลาของเขา เราก็จะซื้อของไทยของอะไรได้สะดวกสบาย หรือไม่เราก็สั่งทางเพจที่เป็นร้านไทยนะครับ สั่งทาง Facebook ที่เป็นร้านไทย ทุกวันนี้สบายครับ ของเกาหลีเนี่ยสะดวกสบายมาก สั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึง อย่างเงี้ยนะครับ เรามีหน้าที่โอนเงินอย่างเดียว ของก็มาถึงไวนะครับพี่น้อง ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าเราจะ โอ้ย อยู่กินแบบอดๆอยากๆนะครับ ทุกวันนี้ไม่นะครับ พี่น้อง สบายขึ้นเยอะ แต่ก่อนนี่เราช่วงที่มาใหม่ๆ ทุกคนก็จะคิดว่ามันลำบากนะครับ แต่ถ้าเราผ่านช่วงต้นๆไปได้นะครับ พี่น้อง ผ่านช่วงต้นๆไปได้ ทุกคนก็จะอยู่ได้นะครับ ทำไม